ครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผม วันนี้เรามาที่บ้านครับของพี่เบนซ์ครับ ควาญต้าไม่อยู่ครับ ควาญต้าไม่อยู่ เดี๋ยวเรามาดูพี่เบนซ์กันครับ โอ้ มาไกล เดี๋ยววันนี้ก็จะให้นะครับควาญครับ เขาไม่รู้ว่าเขาเข้าได้หรือเปล่านะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยจับนะครับเนี่ย ว้า สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวลุ้นนะครับ เก็บกวาดที่นอนให้เขานะครับ
เบนไปลูก
เบน
เบน มวย
มวย มวย มวย เอา เย้ เบน เอาละ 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 เอาละ
ไม่ลองเข้าคืนแล้วไม่
เอาเบน เบน
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง นี่มันโยนไม้มาใส่ลุงเขาตินี่
แม่นบ่
มึงว่าเป็นลุงบ่ มึงว่ากูเป็นลุงมึงบ่
สักครู่นะครับ
มึงว่ากูเป็นลุงมึงบ่ ฮะ
เบน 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 เดี๋ยว เออ ว่า เฮานิ่ง หามัดนะ
มึงว่ากูเป็นลุงมึงบ่ เออ
อี
นิ่ง
เฮา
นิ่งเฮา
เออ
เออ
อ่ะ เฮาละ เฮา เบน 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 เฮาละ เอา เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งตอนนะ เฮาละ เฮา เบน เฮา เฮา โอ้ พี่เบนนี่เนาะ
มึงอย่าเฮ็ดจังซั่น เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮาละ เฮา
ลุงมึงได้นี่ มึงอย่านะ
คือเขาเห็นสองคนนะครับผม ตอนแรกก็เข้าได้ปกติครับ ทีนี้ควาญจับไม้ครับ เอา ฮู้
โอ้ ลุงมึงได้เบน
ควาญจับไม้เขาก็เลยพุ่งมาเลยครับ เป็นสัญชาตญาณของพี่เบนซ์นะครับ พี่เบนซ์ก็จะประมาณนี้นะครับ บวกกับความอ้วนของเขาด้วยนะครับ
เด้อ ตาขึ้นตีมึงขึ้นให้บ่
อันนี้เป็น เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่าเคยจับพี่เบนซ์ไหมนะครับผม ทำไมพี่เบนซ์ถึงเข้าได้นะครับ เพราะว่าตอนอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่ก็กว่าผมจะเข้าได้นะครับ ก็นานเหมือนกันครับ แต่นี่มาอยู่แค่ไม่กี่วันครับ เอาละ เอา วู้ เอาไปเนาะ เก็บเอา มา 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 เก็บเอา วันนี้ก็ได้คลิประทึกแต่เช้าเลยนะครับผม ควาญต้าก็ไปหาหมอเช่นเคยนะครับผม พี่เบนซ์ถ้าอยู่บ้านพี่เป๊ปซี่นี้ ผมเข้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าไปอยู่บ้านเขานะครับ เข้าไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ พี่เบนซ์นะครับ ณ ตอนนี้ก็บวกกับความอ้วนด้วยนะครับผม ก็เป็นธรรมดานะครับผม แต่เขาก็ยังดีครับที่เขาไม่กล้าสู้นะครับ คือเขารู้ว่าเราถือไม้สอยมะม่วงมาเขาก็ ยอมนะครับ เบนเอ้ยเบน เอาละฮะ
เบนลงเบนเบนไปเฮา
นี่ครับ
เบนไป
เอาละฮะ
เบนไปเฮา
ฮะเบนฮะ
เอง
ฮะโปรฮะ
เฮาลูก
ยังระแวงอยู่ครับ แต่ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็คือควานครับเข้าได้ครับ ถือว่าดีมากเลยครับ
ไม่น่าลำไรละว่าเบน เวลาไม่จากจ้ามาลองเอ๊ะเอ๊ะหมด เวลาในไม่น่านักดิ้งมาไหวไหม
<laughs> คือ ดูแล้วเขาก็ชอบเขาก็รักพี่เบนนะครับก็คือ น่าจะเคยเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเรามาสอบถามดูนะครับ ดูจากคำพูดนะครับ ก็คือจะไม่พูดคำหยาบนะครับ
นะฮะนิสัยบุรีละไหวไหมเนี่ยฮะ
จะไม่พูดคำหยาบก็คือพูดแบบภาษาสวยภาษากวย
ไม่สมัครกู้บ่ไหม
ทำไมนิสัยไม่ดีอ่ะพี่เบนอย่างนี้นะครับ <laughs> ภาษาสวยทำเอาแล้ว <laughs> เขาชื่อ
นิ่งเลย
ควานเตี้ยนะครับ
ฮึ
เอาละเอา
นั่งลง
เอาเบน
นั่งลง
ไอแม่ บ้า เอาละเอาเอาโปรเอา เอานิ่ง
มา ไม่จะเจ้าของระเบียนเด้อ
อย่าลืมนะพี่เบนอย่างเงี้ยผม
ไม่เจ้าของระเบียนเด้อ
พี่เบนก็ว่าครับครับครับอยู่นะครับ
นี่เรียกว่าตอบนี่โพดนี่
ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะผม พี่เบนก็ปลอดภัยครับเดี๋ยวเรามาสอบถามควานนะครับ ว่าเคยจับพี่เบนไหมนะครับ ทำไมถึงเข้าพี่เบนได้นะครับ อาปควานทำไมถึงเข้าพี่เบนได้เคยจับไหมครับ
ไม่เคยจับครับ
ไม่เคยจับเพิ่งมาเห็นอยู่นี่
มันเพิ่งมาอยู่นี่แหละครับก็เรามาช่วยมันก็มันได้กินบ่อยมันก็เลยติดนิสัยมันก็เลยได้กินมันก็เลยติดใจ
อ๋อ ครับผมนี่ครับ พี่เบนจะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้กินเขาก็อารมณ์เสียอย่างนี้แหละถ้าได้กินก็อารมณ์ดี
อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะมาสองคนด้วยนะครับผมถ้ามาสองคนพี่เบนจะอาการประมาณนี้ครับ ถ้าควันมาคนเดียวก็เข้าได้ปกตินะครับ คิดว่าผมมาด้วยแล้วทีนี้ก็น่าจะ ครับพี่เบนก็เลยอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอม
เขากลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายเขาหวะ
ใช่ครับผมถูกต้องนะครับควานเตี้ยก็รักนะครับผมเอ็นดูนะครับพี่เบนนะครับ
ให้กินทุกเวลาเลยเวลาก็ลองตื่นขึ้นมาก็ได้กินทุกวัน
ครับ ครับ
อยู่นี่
มีช่องมีอะไรไหมครับ ฝากช่องได้
นะ ฟังน้องแตงกวา Family อ่ะ
อ๋อพังน้องแตงกวา Family ครับผม
ครับผม
ก็เข้าไปติดตามนะเพราะว่าอยู่ใกล้พี่เบนซ์นะครับ อยู่ตรงนี้จะมีบ้านอยู่สองหลังนะผม
มีแค่นี้เลยครับ
ครับ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจนะครับ
ขึ้นมามีครอบครัวข้างนอกอยู่สองหลังนี่เลยครับ
<coughs> ครับนี่ครับก็ช่วยดูแลกันนะครับก็ยังดีนะครับที่ มีเพื่อนบ้านดีๆครับ คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับไปอยู่ตรงไหนก็สบายครับ ส่วนพี่เบนของเรานั้น วันนี้ไม่โดนสักแผลนะผมพี่เบนยอมนะครับ ครับก็ถือว่าดีนะครับ
ไม่เมื่อเช้ายังไม่ได้ให้เขากินดิแล้วเลยเอาสองตัวนั้นไปผูกก่อนแล้วกันนี้
อ๋อ อารมณ์ของงุนงิดอ๋อ
เขาก็เลยไม่ได้กินง่ายเขาร้องเขาก็เลยหงุดหงิด
ครับผม
ปกติตื่นขึ้นมาเขาจะร้องปั๊บได้กินเลยเด้โยนให้ตลอด
อ๋อครับผม วันนี้ยังไม่ได้กิน
แต่วันนี้มัวแต่เอาสอง ช้างสองตัวไปผูกตรงทุ่งนาอยู่ก็เลยเขาไม่ได้กินง่ายเขาเลยหงุดหงิด
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขวัญตาน่าจะได้ชมได้ดูนะครับผมพี่เบนซ์ของเรายังเหมือนเดิมปกตินะครับ คือ ใจไม่เต็มร้อยนะครับมาใจไม่เต็มร้อยนะครับ ยังไม่ตกมันง่ายนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณควานเตี้ยนะครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณครัับผม
บนะครับผมก็อย่าลืมช่องของควานเตี้ยนะครับ
ครับ
ช่องน้องแตงกวา
น้องแตงกวา Family
Family ครับผม เป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันครับวันนี้ก็มาได้คลิประทึกระทึก <laughs> จากควานนะครับผม นิดหน่อยนะครับ <coughs> ส่วนควานตาก็เช่นเคยนะครับไปโรงพยาบาลครับไปตรวจน่าจะไปตรวจ เลือดนะครับเจาะเลือดนะครับ พี่เบนยังสงสัยอยู่นะพี่เบนนี่ แต่ก็ยังจำเสียงพ่อควานได้ดีครับ พี่เบนเอ้ยพี่เบน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับผม รักคิดถึงห่วงใยพ่อพ่อแม่สีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับดูบรรยากาศนะครับผมวันนี้หมอกลงนะครับ บ๊ายบายพี่เบนเดี๋ยวมาใหม่นะหนู บรรยากาศบ้านครับ เหมือนที่เชียงรายเลย